พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
แม่เองเนี่ยนะก็ไม่คิดเลยนะว่าพลแซมอ่ะมันจะเสียสละตัวเองได้ขนาดนั้นนะพ่อ
อืม อ่ะขอบใจ
ใช่จ้ะ
อืม
ก็น้อยหนาก็บอกไปตั้งหลายทีแล้วว่าแซมเนี่ยเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะพ่อ
อืม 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 <laughs> นี่ยังไงก็ต้องขอบคุณเขานะที่เขาช่วยคนที่พ่อรักไว้ทั้งคู่เลย อืม
นี่จะว่าไปแล้วนะลูกเจ้าพลแซมเนี่ยทำเหมือนสมัยที่ พ่อช่วยแม่สมัยสาวๆเลยแหละ
จริงเหรอคะ
อืม
ก็ตอนนั้นเนี่ยนะ แม่กับคุณยายเนี่ยไปตลาดแล้วโดนโจรเนี่ยมาปล้นพ่อเนี่ยก็เข้ามาช่วยไว้เป็นฮีโร่เลยแหละ
<laughs>
เฮ้ยยังกันในหนังเลยอ่ะ
โอ้หนังสู้ไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าพ่อไม่ทำแบบนั้นนะพ่อไม่มีทางชนะใจแม่เขาได้หรอก
โอ้แล้วว่าแต่ว่าไปชนะใจกันตอนไหนอะคะ
ก็นี่ไงลูก
อ๋อย โอ้ยนี่อย่าเล่านะคะ
ไม่ให้เล่าเหรอ
โอ้ยแม่หนูอยากรู้อะ
<laughs>
ไม่บอก
ยอดมาแล้วครับคุณนายแพรวมาแล้วครับ แม่สภาพ เยี่ยมครับ
เอาคุณแซมเข้ามาสิ
ครับ
แป๊บนึงนะคะพ่อ
อืม
แซฟ เป็นไงบ้างอะ
โอ้โห ลูกสาวท่านวิ่งไปหาผู้ชายเลยนะครับ ระริกระลี
เห็นแล้ว แล้วนี่ถึงขนาดห้ามเข้าร้านเลยเหรอ
ใช่ครับคุณนายแพรวโหดร้ายกับไอ้พลแซมมากๆเลยครับท่านจริงครับ
นี่น้อยหน่อยจะยอดก็ตอนนั้นเนี่ยฉันน่ะเป็นห่วงน้อยหนา
ประทานโทษนะครับเรียกยอดมาทำไมครับ
คืออย่างนี้ ฉันน่ะจะคืนร้านแล้วนะจะยอด
เฮ้ย
เพราะว่าพี่เอกเนี่ยจะชวนฉันไปอยู่ที่หน่วยเหนือด้วยกัน
ขอคืนร้านเหรอครับ แล้วค่าเช่าครับ
ก็คุยกันเองสิแต่ฉันน่ะคิดถึงลูกเมียเพราะมันอยู่ห่างกันก็แค่นั้นน่ะ
ครับ
ค่าเช่าค่าเช่าอะไร
นี่ อย่าบอกนะว่า
เอาไหม
เธอจะไปกับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่เอา
พ่อแม่เธอด้วย
ที่ทำกิจการไม่เอา
ไปสิก็พ่อฉันมาขอร้องให้ฉันกับแม่ไปอยู่ด้วยอ่ะ
บอกพ่อไม่ไปไม่ได้ไปอยู่ไงอะ
จะบ้าหรือไงเราฉันก็ต้องอยู่กับพ่อแม่ นายเข้าใจฉันนะ อาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วเนี่ย ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะหมอคิม
ขอบคุณครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวสมีขอตัวก่อนนะคะขอไปดูคนไข้ของหนูแป๊บนึง
จ้ะ
อืม
เออ หมอคิมคะ พอจะจำได้ไหมคะ ตอนที่สมัยเรียนหนังสืออยู่ที่หมอคิมแข่งบาสนะคะ
อ๋อไข้หวัดใหญ่
อุ๊ย หมอคิมจำได้ด้วยเหรอคะเนี่ยว่าโบเป็นไข้หวัดใหญ่แต่ตอนนั้นน่ะก็ตั้งใจไปเชียร์เลยนะคะ
อืมมีตาแดงด้วย
ใช่ค่ะตาแดงด้วยเพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ตาก็แดงก่ำเลยค่ะ <laughs> ดีใจจังเลยที่หมอคิมจำได้
นี่จากสถิติเก่านะครับหมู่บ้านนี้มีทั้งไข้หวัดใหญ่ตาแดงและยังมีอุจจาระร่วงด้วยอ่ะ
อ้าวนี่ ไม่ได้พูดเรื่องของเราเหรอคะเนี่ย
หมอโบ ต้องการอะไรจากผมเหรอครับ
เออจำโบไม่ได้เหรอคะ
จำไม่ได้ครับ นี่เราเคยเจอกันมาเหรอครับ
เฮ้ย เคยเจอสิคะ
เคย
ตอนสมัยเรียนเนี่ยจำได้ไหมคะว่าทุกพักกลางวันเลยเนี่ยจะมีคนเอาลูกอมเนี่ยไปวางไว้ที่โต๊ะ
ลูกอมรสนม นี่อย่าบอกนะครับว่า
ใช่ค่ะ โบเองค่ะ
<laughs> โบไหนครับ โบไหนครับมีหลายโบเลย
อ๋อ ในชีวิตหมอคิมนี่มีหลายโบเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มี โบอ้วนโบดำโบสิวครับ
แล้ว โบธรรมดาล่ะคะ
โบสิว โอ้โหเดี๋ยวนี้หน้าใสขึ้นเยอะเลยนะครับผมบอกแล้วว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันก็เป็นเพราะฮอร์โมนแหละครับสิวมันเลยขึ้นนี่แนะนำคลินิกไปหน้าใสขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย ดีใจจัง
ไม่ใช่ค่ะโบไม่เคยมีสิวค่ะ
ไม่ใช่โบสิว
หมอคิมลองนึกดีๆนะคะ
อืม โบดำโบดำแน่ๆช่วงเรียนเนี่ยนะครับเราทำกิจกรรมบ่อยมันก็เลยต้องตากแดดผิวมันก็เลยเข้มตามธรรมชาติครับโดนแสง UV นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อทาพวกครีมกันแดดเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะอ๋อแล้วก็ไม่ต้องไปฉีดกลูต้านะครับมันไม่ดี
ไม่ใช่ค่ะแล้วโบก็ไม่เคยฉีดกูต้าด้วยค่ะ ลองนึกอีกทีได้ไหมคะ
จะบอกนะว่าโบอ้วน
ใช่แล้วค่ะ โบเองค่ะ
โบอ้วนเหรอครับเนี่ย ตายแล้วทำไมผอมลงขนาดนี้ล่ะครับไปทำยังไงอะ
ก็โบแค่ออกกำลังกายลดอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันค่ะ
สวยขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องมีหนุ่มๆมาจีบเพียบเลยนะครับ
ยังเลยค่ะยังไม่มีใครจีบเลยค่ะ
ดีแล้วครับเป็นโสดก็ดี
แหม ว่าแต่หมอคิมล่ะคะ ยังคบอยู่กับพี่ปองหรือเปล่าคะเมื่อไหร่จะแต่งงานน่ะพี่ปองที่ตาติดตีอย่างเงี้ยค่ะหน้าหมวยหมวยขาวๆแบนๆอย่างเงี้ยค่ะเมื่อไหร่จะแต่งงานกัน
ปอเขาเสียไปแล้วเหรอครับ
เออ เอออันนี้หมอคิมล้อเล่นหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ ปอเขาเสียไปเมื่อ ปีที่แล้ว
โบขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยจานนงน้ำไม่ใช่ชาชัก
เอ้ยนะเอ๊ะฉันแปลกใจมากเลยว่ะจ่าเท่ง แกมาเลี้ยงอะไรฉันวะเนี่ยฮะนึกยังไงมาเลี้ยงฉันเนี่ย
ฉลองไงฉลอง
ฉลองอะไร
จะบอกดีไหมเนี่ย
คนกันเองบอกว่านะ มีเรื่องอะไรเนี่ยฮะฉลองอะไร
ถ้าบอกแล้วก็เหยียบเลยนะ รู้เปล่า
เรื่องอะไรวะ โอ้ย ตัวกูสั้น
ยศน่ะ ฉันน่ะเลื่อนแน่ เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ยศ
ฉันเลื่อนแน่แต่ที่สำคัญก็คือ แม่ทัพภาค พาฉันไปอยู่ด้วยจานง
นี่จ่าเท่งถามเก่งจริงแกมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้โห อยู่ในห้องเลยยิงจะปากแก เอ้ย
ใช่เหรอ
ปะโถ
มั่นใจนะว่าต้องเป็นแก
โกหกได้เลยวะ โกหกได้อะไร
ก็ไม่ได้อะไรหรอก
เดี๋ยวฉันได้ดีนะฉันจะพาแกย้ายด้วย แกไปขับรถให้ฉัน
มีตังค์ซื้อรถยังเนี่ย
เฮ้ย รถประจำตำแหน่ง
อย่ามั่นใจอะไรมากนะ
บางทีก็เหมือนเพ้อเจ้อแต่
อ้าวจ่าเท่ง
ลุก
จ่าเท่งครับ
อ้าวโอ้โห วันนี้ลูกของร้านมาส่งเองเลยฮะ ไม่มาเร็วไง
อ๋อพอดีผมแวะมาที่ตลาดพอดีเลยครับ
เหรอ แล้ว ฝุ่นไม่เข้านะ
ไม่แน่นอนครับ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นะ
ชุดลิเก
มึงเหรอชุดลิเก
โอ้โห
เป็นไงครับ
เท่าไรบินเท่าไร
4,500 บาทครับ
4,500
ครับผม
โอ้จานโน
ผ้าไหมเอาไม่ต้องเรียกเลยไม่มีให้ยืมหมดแล้วหมดแล้ว
ที่เรียกให้ดูชุดให้ดูชุด
ดูแล้ว
4,500
ครับผม
ไปบอกแม่นะ
ขอบคุณครับ
ตัดอีกชุดหนึ่ง ชุดผู้พันโอ้โหไม่แน่อาจจะเป็นผู้พันเลยเผื่อไว้เผื่อไว้ก่อน
โอเคครับ
ไม่เสียหลาย
ขอบคุณครับ
ไปหมดดี
เฮ้ย
4,500
นี่จ่าเท่งฉันถามอะไรกันเลยวะ นี่แกลงทุนตัดชุดรอเลยเหรอวะ
ชุดนายร้อยไง นี่สั่งชุดนายพันไว้ไม่รู้ว่าจะยศไหนแน่แต่ฉันว่าตะกิดตะขวงว่าจะเป็นนายพันนั่นนะ
ถามที่ เพ้อเจ้อวะเนี่ย
เฮ้ยยังไงเก็บเป็นความลับนะ ถ้าแม่ทัพสั่งบอกเลยว่าห้ามบอกใคร
แม่ทัพเขาไม่บอกหรอกนะแต่แกบอกทั้งซอยแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าดูนี่มันจืดโอ้
เรียบร้อยแล้ว แล้วเนี่ยไปส่งที่ในค่ายด้วย
ไม่มีแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับคุณสมหญิงสวัสดีจ้าหมอโบ สวัสดีครับ ใครครับ
อ๋อผมอัศวินเกรียงไกรชัยเลิศไอสวรรค์ คิมครับ
ยินดีรู้จักครับผม
สวัสดีครับ
แล้วอีก4คนไปไหนครับ
อีก4อ๋อเมื่อกี้ชื่อผมคนเดียวครับ
ชื่อคนเดียว
ครับ
คุณชื่อ
อัศวินเกรียงไกรชัยเลิศไอสวรรค์
คิม ชื่อคุณ
เรียกสั้นๆว่าคิม
มันไม่ยาวไปเหรอครับผม
นี่ค่ะหมอคิมค่ะเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงพยาบาลบ้านกระสุนดินดำค่ะ
โอ้คุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะรับอะไรดีครับร้านผมอร่อยทุกอย่างเลยครับผม
งั้นโบขอข้าวผัดหมูแบบเดิมแล้วกันค่ะ
ข้าวผัดหมูแบบเดิม
ขอสองเลยค่ะ
สองที่นะครับ
งั้นผมเอาคะน้าหมูกรอบครับ
คะน้าหมูกรอบนะครับ เอาเป็นแบบราดข้าวหรือว่าเป็นกับข้าวดีครับ
ราดข้าวครับ
ครับผมดีครับราดข้าวนะครับ คะน้านี่จะเอาเป็นแบบฮ่องกงหรือว่ากวางตุ้งฮะ
เอาแบบไหนก็ได้ครับที่ขายในเมืองไทยครับแต่ขอแบบเก็บเกี่ยววันที่40นะครับผมแล้วก็ขอปลูกช่วงเดือนตุลาถึงเมษายนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้จะให้ผลผลิตที่ดีที่สุดครับ
ครับ หมูกรอบนี่จะเอาเป็น
คุโรบุตะครับ อ๋อแล้วต้องเป็นคุโรบุตะที่เลี้ยงด้วยเหล้าโซจูนะครับผมแล้วก็ต้องมีการนวดผ่อนคลายทุกเย็นด้วยนะฮะอ๋อที่สำคัญครับหมูนี่ต้องนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยนะครับ
ครับ หมูนี่กินเหล้าแล้วก็นวดด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อข้าวครับ
ข้าวผมมีอย่างเดียวครับเป็นข้าวซ้อมมือครับผม
เอาแบบนั้น
ครับผมตามนี้นะครับ
ตามนั้นเลย
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะคะ
ครับ อืม
หมอคิมเนี่ยชอบทานคะน้าหมูกรอบเหรอคะ
ครับผม
เฮ้ย ชอบเหมือนกันเลยค่ะสงสัยหมอคิมกับสมหญิงเนี่ย จะเป็นเนื้อคู่กัน ค่ะ
สั่งเลย
<laughs> แต่ว่าข้าวผัดก็อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอครับเดี๋ยววันหลังผมมาสั่งแน่
ใช่ค่ะ
สมหญิง ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่ออะไร
มันไม่ใช่อย่างที่พี่ยอดคิดนะคะ
เมื่อรุ่งอรุณ เธอยังเห็นใจในความมานะของพี่ที่พี่ทำต่อเธอปากปั่นต่อเธอแต่พอรุ่งสางเธอไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่นเฮ้ย
เขาไม่ใช่ผู้ชายคนอื่นค่ะเขาเป็น
ใจเย็นๆนะ
อย่า นั่งไปก่อน นั่งไปก่อน ต้นเดียวเนี่ย เผาแล้วนะ อย่ามาปกป้องมันต่อหน้าฉันสมหญิงมันคือผู้ชายคนอื่นมันคือคนนอกครอบครัวฉันคือคนในครอบครัว
คุณครับ
หุบปากนั่งลง นั่งลงนั่งนั่ง
พี่ยอชทำไมพี่ยอชพูดอย่างนี้อะคะ
มองหน้าทำไม เอ็งเห็นชุดไหม ชุดอะไร
หยุดเลยหยุดเลยจ่ายอดหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ โอ๊ย
มึงรู้ไหมก่อนที่กูจะเปิดร้านอาหารกูเป็นใคร
คุณขจร
มึงรู้ใช่ไหมเอ็งเป็นใครเก็บปากกานิดนึงเอ็งเป็นใคร กูคือลูกสัปเหร่อ
โอ๊ยหยุดก่อนค่ะใจเย็นค่ะเข้าใจผิดกันหมดแล้วค่ะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวหมอโบนี่หัวผมฝากไปวะเนี่ยนี่หมอโบเข้าข้างด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ไม่ได้เข้าข้างค่ะแต่นี่คือหมอคิมค่ะผู้อำนวยการคนใหม่แห่งบ้านกระสุนดินดำค่ะ
นั่นแหละครับที่ผมจะบอก
มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริง
ขจร ปล่อยผมนิดนึงผมจะไหว้เขา
อะไรนะ
ผมจะไหว้เขา
จะไหว้เขาโอเคนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงไม่มีใครบอกกับฉัน
ต้องพยายามจะบอกนี่คะแล้วฟังไหม
เราสองคน มีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ มานี่
ไปเลยค่ะรีบไปคุยเลยไป
โอ้แม่ครับแม่ครับ แม่ครับ
ไม่มีอะไรครับเขาเป็นคนอย่างนี้แหละครับผมนะฮะปึงปังเงี้ยลูกดกทุกลายครับตามสบายนะครับเหมือนเดิมครับ
อ๋อ ครับ ครับ ผมไม่กล้านั่งเลย
เอาเลยครับตามสบายครับ
เป็นอะไรไหมคะเนี่ย
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ
<laughs> โอ้ยบัวขอโทษแทนแล้วกันนะคะ
ผู้ที่เสียสละเป็นอย่างมากขอเชิญ จ่าเท่ง
ครับผม ไม่เคยเล่นไงวะเด็กๆอะ
จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
นี้